ยกมาแทนทั้งคู่เนอะแต่ว่ามีรายการวันศุกร์หน้า
ครับ ครับ
แล้วคู่รายการเดิมเนี่ยเขาถอนก็เลยยกเรามาแทนเลยนะครับ การเตรียมตัวเป็นไงบ้างครับ ถึงวันนี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ เพชรศิลาก็ซ้อมอยู่กับ
เสียฟิว
เจฟิลวออุรชานะมีใครเป็นคู่ซ้อมบ้างในค่าย
ครับ ฉลามดำ
ฉลามดำต่อยวันไหนอะ
ฉลามดำป่วยครับ
อ๋อถอนไปแล้วก่อนหน้านี้ถอนไปแล้วจริงๆชกวันนี้มั้ง
ถอนแล้ว 30เหมือนกัน
อ๋อชกไปชกปลายเดือนชกศุกร์หน้านะ
ครับ
ก็พร้อมกันไงชกพร้อมกันใช่ป่ะ
ครับ ชกพร้อมกัน
ครับ
30
ล่าสุดต่อยใครไว้
ดินเนื้อทองครับ
เป็นไง
ชนะน็อกยก3ครับ
น็อกด้วยอาวุธอะไร หรือว่ากรรมการยุติ
กรรมการยุติครับ
ก็ยำใหญ่เลย
ครับ
นะครับ น้ำหนักตัววันนี้เราชกเท่าไหร่นะครับ
119
ปล่อยมานะจริงๆเราต้องต่อยเท่าไหร่
ครับ
น้ำหนักที่เราทำได้
110ได้
อ๋อ110ได้119ปล่อยมาเลยนะครับ
ครับ
ชั่งได้เท่าไหร่อะ
120.6
ลดไปปอนด์กว่า
ครับ
นะครับ ไม่เคยเจอมั้ง
ไม่เคยเจอ
แล้วเขาเป็นมวยอะไร
เครื่องเหมือนกันครับ
ครบเครื่องฝีมือเราก็ฝีมือเหมือนกัน เราฝีมือตีนซ้ายปะ
ครับ
ปัจจุบันเป็นแชมป์อะไรอยู่ครับ
2 for you แล้วก็ WPMF ครับ
รุ่น
108
108 แต่ว่า 108 คงไม่ไหวแล้วมั้ง
ครับ
นะครับ ล่าสุดชนะคู่ชกไว้ คู่ชกล่าสุดเขาแพ้ แต่ว่าแพ้แบบแพ้ชโยนะ ได้ดูไหมวันนั้น
ดูครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ สนุกดีครับ
ก็สนุกดีเหมือนกัน
ครับ
น้ำหนักไปปล่อยเท่าไหร่ขออีกที
54 55
54 55 เราจากจังหวัด
อุดรครับ
พูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามค่ายมวยวอลชาด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ โอเค นี่เพชรศิลานะครับมาดูโฟวินกันบ้าง โฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์
ครับ
เราก็จะชกกับเขาศุกร์หน้าแต่ว่ายกมาทั้งคู่ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
วันนี้ลดเท่าไหร่
ไม่ลดครับ
สบายปล่อยมา
ครับ
ไปปล่อยกี่กิโลอะ
54 ครึ่งครับ
ประมาณ 54 55 เท่าๆกันเลยนะครับ ผลงานล่าสุดแพ้ชโย
ครับผม
เล่านิดนึงมันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมขึ้นชั้นไม่สำเร็จ
ไปต่อยตามเกมเขาเองครับ
อ๋อ ไปสู้เข่าเหรอ
ไปสู้เขา
เข้าทางก็เลย
ครับ
ซ้อมมากี่วันครับไฟนี้
20 กว่าวันครับ
20 กว่าวัน ซ้อมอยู่ค่าย
ศิษย์เจริญทรัพย์ครับ
พี่วีดูแลดีไหม
ดีครับ
เยี่ยมเลย
ครับผม
ละมวยฝีมือ
ครับ
ถนัด
ขวา
ขวา เราเคยเป็นแชมป์อะไรบ้าง
จำ108ครับ108ช่องทู
อ๋อ ก็แชมป์เส้นเดียวกัน แต่ว่าเราเป็นมาก่อน
ครับ
เราดังมาก่อนนะ
ครับ
ใช่ไหม ปัจจุบันนี้เขาเป็น
ครับผม
เราคนที่ไหนครับ
คนปทุมนี่แหละ
ปทุม
ครับ
ได้ดูเขาชกล่าสุดไหมเพชรศิลา
ดูครับ
เป็นไง
ก็น้องเขาเก่งครับ
ก็สนุกดีเหมือนกันเลย
ครับ
<laughs> ก็สนุกดีเหมือนกัน ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
นี่พี่
เราอายุเท่าไหร่
18ครับ
18 น้องชายเท่าไหร่
16
อ๋อ อุ้ย 16เองเหรอ เราพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับทางบ้าน
ก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
โอ้ยยิ้มเลยพอได้ต่อยอายุน้อยกว่า
โอเค ยืนคู่ๆกันหน่อย
วันนี้ต่อยน้อง
โอเค
เออพอได้ต่อยอายุน้อยกว่ายิ้มเลยวันนี้
น้องชายชกคู่ไหน 7ป่ะ
ไม่เคยเจอน้อยกว่าเตีย
คู่รองช่วงหลัง
โอเค ตัวชัดขอบคุณ